เสียงหวีดที่กรีดกลางท้องฟ้า คือสัญญาณแห่งความหวาดกลัวที่กองทัพเยอรมันใช้เปิดฉากสงครามบลิตซ์ครีกในสงครามโลกครั้งที่สอง และมันคือเสียงที่มาจากเครื่องบินทิ้งระเบิดดิ่งโจมตี ที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ เครื่องบินที่ชื่อว่าสตูกา วันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปสำรวจต้นกำเนิด การออกแบบ กลยุทธ์การโจมตี และความรุ่งเรืองจนถึงจุดจบของ Junkers U-87 Stuka อาวุธทางอากาศที่ทั้งโลกไม่มีวันลืม Stuka หรือ Junkers U-87 เกิดขึ้นในบรรยากาศการฟื้นฟูกำลังทหารเยอรมัน ช่วงทศวรรษ 1930 แนวคิดหลักคือการสร้างเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบดิ่งพสุธา ที่สามารถเจาะเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ เช่นป้อมปราการ สะพาน และกองกำลังภาคพื้นดิน รูปทรงของสตูกาดูแตกต่างจากเครื่องบินร่วมยุค ปีกทรงปากนกแก้ว Inverted Gull Wing ช่วงลำตัวหนา หน้าต่างห้องนักบินทรงยาว มองเห็นได้กว้าง และมีครีบระบายอากาศด้านหน้าอันเป็นเอกลักษณ์ แต่สิ่งที่ทำให้สตูกากลายเป็นเครื่องบินในตำนานจริง ๆ คือ มันถูกออกแบบมาให้ดิ่งลงโจมตีด้วยมุมที่สามารถแตะเกือบ 80 องศา ก่อนปล่อยระเบิด แล้วดึงเครื่องขึ้นอย่างรวดเร็ว ด้วยระบบ Dive Brake ที่ปลายปีกทำให้เครื่องบินสามารถลดความเร็วระหว่างการดิ่งโจมตี ป้องกันไม่ให้ตัวเครื่องพังจากแรง G ที่มหาศาล ระหว่างการดิ่งโจมตี นักบินสตูกาต้องเผชิญภาวะการกดทับร่างกายอย่างรุนแรง บางครั้งมองเห็นแทบไม่ชัดจากแรงดันที่ถาโถม แต่ความแม่นยำของการโจมตีนั้น สูงกว่าระเบิดทิ้งอิสระแบบทั่วไปหลายเท่า จึงทำให้กองทัพเยอรมันเลือกใช้สตูกาเป็นเครื่องมือเปิดทางในการบุกโปแลนด์ ฝรั่งเศส และคาบสมุทรบอลข่าน สิ่งที่ทำให้ศัตรูหวาดกลัวที่สุดกลับไม่ใช่ระเบิด หากเป็นเสียงหวีดที่เรียกว่า Jericho Trumpets ใบพัดหวีดที่ติดกับชุดล้อหน้า เมื่อตัวเครื่องดิ่งลงด้วยความเร็ว เสียงกรีดร้องเหมือนนกอินทรีโฉบเหยื่อ จะดังไปทั่วสนามรบ ความตั้งใจของเยอรมันคือการสร้างผลกระทบทางจิตวิทยาทำให้ฝ่ายตรงข้าม แตกตื่นและเสียขวัญก่อนระเบิดจะลงถึงพื้น แม้ภายหลังจะมีการถอดออกในหลายรุ่น เพราะเพิ่มแรงต้านอากาศ แต่สงครามครั้งนั้นก็ไม่อาจลบภาพจำของเสียงหวีดสตูก้าได้ ในช่วงแรกของสงครามโลกครั้งที่สองสตูก้าแทบจะไร้เทียมทาน เมื่อสนับสนุนกองทัพบกเยอรมัน ในการรบแบบสายฟ้าแลบ มันทำลายรถถัง โครงสร้างพื้นฐาน และแนวป้องกันของศัตรูได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในโปแลนด์และฝรั่งเศส ที่กองกำลังป้องกันยังไม่พร้อมรับมือเครื่องบินโจมตีเฉพาะทางแบบนี้ แต่เมื่อสงครามยืดเยื้อ ความล้าสมัยของ Stuka ก็เริ่มชัดเจน มันบินช้า บังคับเลี้ยวไม่ดี และแทบจะไร้ทางรอดเมื่อถูกเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่อย่าง Spitfire หรือยาร์ก1เข้าประชิด ในสมรภูมิอังกฤษ Stuka สูญเสียหนักจนต้องถอนออกจากภารกิจในสมรภูมินั้น ทว่าเยอรมันไม่ได้หยุดใช้มัน พวกเขาพัฒนาเวอร์ชั่นใหม่ เช่น U-87D และ U-87G ที่เสริมเกราะใส่เครื่องยนต์ทรงพลัง และดัดแปลงให้ทำหน้าที่สนับสนุนภาคพื้นดิน หนึ่งในนักบินที่ทำให้ Stuka กลายเป็นตำนานคือฮันส์ยูริก รูเดล ผู้ทำลายรถถังมากกว่า 2,000 คัน เครื่องบินหลายลำ และแม้กระทั่งเรือรบมารัตของโซเวียต รูเดลใช้ Stuka รุ่นติดปืน 37 มิลลิเมตร 2 กระบอกที่ใต้ปีก กลายเป็นนักล่ารถถังที่แทบจะไม่มีใครเทียบได้ แม้ Stuka จะไม่ใช่เครื่องบินที่ดีที่สุด แต่เมื่ออยู่ในมือของนักบินที่เชี่ยวชาญ มันก็เป็นอาวุธที่น่ากลัวอย่างไม่น่าเชื่อ ถึงท้ายที่สุด Stuka จะถูกแทนที่ด้วยเครื่องบินขับไล่โจมตีรุ่นใหม่ อย่าง FW 190 แต่ความสำคัญของมันในฐานะเครื่องบินสนับสนุนภาคพื้นดินยุคแรกยังคงมีมาก มันพิสูจน์แนวคิดของการโจมตีดิ่งพสุธาที่แม่นยำ และทรงอิทธิพลต่อการออกแบบอากาศยานโจมตีในยุคหลัง Stuka กลายเป็นสัญลักษณ์ของสงครามสายฟ้าแลบ เป็นภาพจำของความหวาดกลัวจากท้องฟ้า และเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่มนุษย์โลกรู้จักมากที่สุด และแม้เวลาจะผ่านไปเกือบศตวรรษ เสียงหวีดของ Stuka เสียงที่ทำให้ทั้งกองทัพฝั่งตรงข้ามสะดุ้งสุดตัว ยังคงถูกใช้ในภาพยนตร์ เกม และสารคดี เพื่อแทนความรู้สึกของความโกลาหล ความพินาศ และความกดดันทางจิตใจ เพราะไม่มีเครื่องบินใดในประวัติศาสตร์ ที่ส่งผลกระทบต่อจิตใจมนุษย์ได้เท่านี้อีกแล้ว Stuka อาจโบราณและล้าสมัยในท้ายสงคราม แต่มันคืออาวุธที่สะท้อนว่าการออกแบบที่เฉพาะเจาะจงเพื่อภารกิจหนึ่งๆ สามารถสร้างผลทางยุทธศาสตร์ได้มากแค่ไหน และมันยังเป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้โลกเรียนรู้ว่า เครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินไม่ใช่แค่เรื่องของอาวุธ แต่เป็นเรื่องของยุทธศาสตร์ จิตวิทยา และความแม่นยำที่รวมกันเป็นหนึ่งบนท้องฟ้า ในชื่อ Stuka นี่คือเรื่องราวของ Stuka เครื่องบินที่โลกไม่มีวันลืม หากคุณชอบสารคดีแนวอาวุธ ประวัติศาสตร์การทหาร และสงครามโลกครั้งที่สอง ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ของช่องเรา ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันคลิปหน้า